วันนี้ใบตองพาทุกคนมาหาร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดลับๆย่านตลิ่งชันนะคะบอกเลยว่าราคาเนี่ยก็ถูกถูกชามละยี่สิบบาทเท่านั้นและวันนี้ใบตองไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะมากับพี่ชายคนดีคนเดิมพี่อันภูวนา
คนดีคนเดิมมาแล้วจ้า
ถ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คืออย่างนี้ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพี่อาจชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
อืม ที่สุด
เขาบอกร้านนี้โอ้โหลูกค้าต่อคิวรอชามละยี่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วที่เด็ดของเขานะก็คือน้ำซุปเขามีสองแบบก็คือน้ำข้นกับน้ำใสแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นน้ำซอสที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาขายืดีขนาดที่ว่าขายสามปีสร้างตึกราคาสามล้านบาทได้ขนาด
ครับ อืม อ ม ทั้งหมดนี้ยาวไปถึงข้างหลังเป็นพวงเลยนะ
สุดยอดอะอยากรู้แล้วว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไรไปด้านในกันเลยค่ะ
อืม ตามมาเลยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวร้านลับตรงข้ามซอยบางระมาสิบสามใกล้ตลาดน้ำคลองลัดมะยมร้านนี้นะครับเปิดมานานกว่าสิบปีที่เริ่มต้นจากร้านเล็กๆหลังคามุมจากต่อเติมและขยายจนกลายมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่คนแน่นยอดขายวันละ ห้าหมื่น บาท
Oh my god.
โดยสูตรลับของร้านนั่นก็คือซุปน้ำข้นและซุปน้ำใสมีทั้งหมูสดหมูตุ๋นลูกชิ้นหมูและตับขายกันราคาเริ่มต้นแค่ชามละยี่สิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับชามเล็กแต่อัดแน่นไปด้วยความอร่อยเอาเป็นว่าตามน้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ั
พี่อ้อ
ค่
บสวัสดีค
ใช่ไหมค
ะใช่
รับ
ะ
ค่ะ
หนูขอดูก่อนนะเขาบอกที่เนี่ยมีน้ำซุปสองแบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หม้อนี้จะเป็นหม้อน้ำข้น
อ่าส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
เดี๋ยวจะเปิดตักให้ดู น้ำใสค่ะ
อืม
ขอดูหน่อยค่ะ
ก็ใกล้จะหมดแล้ว
น้ำใสก็คือจะเป็นแบบน้ำใสเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสอย่างนี้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมน้ำซุปนี่เขาบอกใช้เวลาในการต้มโอ้โห
ตีห้าครึ่งก็คือเราจะตุ๋นหมูตุ๋นในนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็คือหมูตุ๋นเราก็จะมีรสชาติที่ว่าเป็นน้ำซุปตรงนี้ด้วย
น้ำซุปนี่ยืนขนาดนี้ยังหอมเลย
คุณผู้ชมครับน้ำซุปที่เห็นสองหม้อนี้เนี่ยก็คือซุปน้ำข้นกับซุปน้ำใสซึ่งขั้นตอนการต้มก็จะต่างกันนะครับสำหรับหม้อน้ำซุปน้ำข้นจะเริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดใส่ขาตั้งใบเตยหัวไชเท้ารากผักชีเม็ดเก๋ากี้กระเทียมโปยกั๊กขิงแก่พริกไทยเม็ดจากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมเต้าเจี้ยวน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำแล้วเติมหัวกะทิลงไปต้มจนกระดูกเปื่อยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเราก็จะได้น้ำซุปสูตรน้ำข้นแบบนี้แล้วล่ะครับส่วนน้ำซุปน้ำใสเริ่มจากใส่ขาตั้งใบเตยหัวไชเท้ารากผักชีเม็ดเก๋ากี้เม็ดพริกไทยกระเทียมปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียมดองซีอิ๊วขาวต้มนานกว่าสามชั่วโมงเราก็จะได้น้ำซุปที่หอมทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใสแบบนี้แล้วล่ะครับ
แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นก็คือนี่อะน้ำซอส
อันนี้คือซอสต้มยำค่ะ
ซอส
อื
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ม
ถ้าพี่ไม่ได้อยู่หน้าเตาตรงนี้มีน้องๆทำก็จะรสชาติเหมือนกันทุกชาม
ค่ะ ก็คือทำให้ทุกชามเนี่ยรสชาติ
อื
เหมือนกันค่ะ
ม
คงที่ใช่ไหมคะ
คงที่ค่ะ
ครับทำไมถึงชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว
อ่ะ อืม ต่อคิว
คือจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของจะเรียกว่าอะไรบัดดี้เป็นความตั้งใจของเขาเขาอยากให้มีคนต่อคิวสมชื่อร้าน
อ๋อเลยตั้งชื่อนำไว้ก่อนเลย
ต่อคิวใช่ค่ะ
เป็นมงคล
อ๋อเหมือนกับตั้งชื่อว่ารวยไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้รวย
ใช่ใช่ ใช่ อะไรเงี้
อัน
ค่ะ
ยเขาก็เลยคิดขึ้นมาเลย
นี้ก็เปลี่ยนชื่อสวยสิเผื่อจะสวย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
อุ้ย
อุ้ยตายแล้วล้อเล่นล้อเล่น
เปลี่ยนเป็นรวยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสวยตามมา
ล้อเล่นล้อเล่น
ก็คือตั้งชื่อแล้วปรากฏว่าเขามีลูกค้าต่อคิวจริง
ใช่ค่ะ
เคยนับไหมพี่อ้อว่าวันหนึ่งขายได้ชามเนี้ยทั้งหมดกี่ชาม
พันค่ะ
โอ้โหเป็นพันน่ะ
โอ้ ยต่อคิวสมชื่อเลยอ่ะ
เป็นพันค่ะ บางครั้งข้าวไม่ได้กินนะคะ
ค่ะ
ได้กินแต่น้ำก็คือขายอย่างเดียวเราก็อยากให้ลูกค้าได้ได้ทานให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะพี่อ้อหนูมาถึงร้านน่ะหนูขอล้วงสูตรซอสรสเด็ดของพี่เลยได้ไหมเดี๋ยวพี่อั๋นรอก่อนนะ
ค่ะ
แต่พี่ต้องได้กินนะ
ได้ได้เดี๋ยวหนูซื้อไปฝาก
ถ้าผิดสัญญานะ
ถ้าผิดสัญญาเดี๋ยวมากินใหม่
ไม่มีแฟน
อุ้ยอุ้ยผิดแล้วอ่ะตอนนี้ เริ่มที่ซอสต้มยำก่อนเนาะอันไหนง่ายกว่ากัน
ได้ค่ะ ต้มยำค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงมันจะน้อยกว่า
อ่าได้ อ๋อโอเคงั้นเริ่มเลยจ้า
ค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนน้ำตาลปี๊บใส่นิดเดียวเพราะว่าตัดรสตามด้วยน้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
อันนี้คือน้ำมะนาวมะนาวสด
และต่อด้วย
พริกป่นค่ะ
พริกป่นทีเด็ด
แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ต้องเปิดไฟเบานะคะ
อ๋อต้องใช้ไฟอ่อนแล้วก็คนไป
ไฟเบาก่อนจนกว่าน้ำตาลจะละลายเพราะว่าไม่งั้นน้ำตาลจะไหม้ไหม้ก้นค่ะ
ค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเปิดอันนี้เคี่ยวไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปก็คือสูตรซอสน้ำข้นนะคะ
ได้ ค่ะอันนี้จะไม่เหมือนอันโน้นอันนี้จะต้องใส่พริกก่อนตามด้วย น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ
อ่าน้ำมะนาว
น้ำมะนาว น้ำตาลทรายค่ะอันนี้น้ำตาลปี๊บจะใช้เยอะเพราะว่าอยากให้หวานกลมกล่อมพริกจินดาแดงเอาไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ
ค่ะตามด้วย เป็นพริกสดอันนี้จะตั้งไฟนานกว่าเหรอคะ
อันนี้นานค่ะน้ำตาลปี๊บมันเยอะ
อ๋อ
การละลายของน้ำตาลปี๊บจะช้า
ช้ากว่าแล้วก็คนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะต้องคนเรื่อยๆค่ะ
ให้เดือดปุดเลยถึงจะใช้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามจะใส่ซอสอะไรลงไปยังไงบ้างและปรุงออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปที่ครัวกันเลยไป
ใช่ ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้น้ำซอสมาแล้วนะคะทีนี้จะลองมาปรุงดูว่าถ้าเกิดใบตองเป็นคนปรุงเองเนี่ยรสชาติจะเหมือนที่ขายหรือเปล่า
ซอสค่ะ
ใส่ซอสก่อนอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ ใช่ค่ะ
อันนี้คือซอสน้ำข้นนะคะแล้วก็ใส่อะไรอีก
ใส่หมูค่ะทั้งหมดเลย
หลังจากนั้นก็คือใส่เลือดแล้วก็อันนี้เป็นน้ำข้นเนาะแม่เนาะ
ตักน้ำ ค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ
นี่เรียบร้อยค่ะได้แล้วนะคะ
ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะลิ้มลองรสชาติของน้ำซุปและน้ำซอสสูตรเด็ดประจำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวจะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะเดี๋ยวเริ่มจากที่นี่เลยเส้นเล็กหมูน้ำตก นี่ อือหือ เตี๋ยวเรือน้ำข้นที่มันมีความแบบ หอม เผ็ดเปรี้ยว หวานเค็ม ครบรสน่ะคือบอกไม่ถูกมันเป็นน้ำข้นที่แบบเข้มข้นมากทุกคนดูความเข้มข้นดิ เล้งน้ำข้น ห้าสิบเก้าบาท อืม ลองคิดสภาพเล้งที่เหมือนหมูตุ๋นไปด้วยอ่ะ มันมีความหอมของตัวเล้งที่ไม่ใช่แบบต้มกระดูกหมูอย่างเดียวมันมีความเหมือนกินแบบ รสชาติคล้ายหมูตุ๋นมีความหวานกลมกล่อมเข้มข้นอยู่ในหมู มาต่อที่ต้มยำค่ะ น้ำซุปสีเหลืองทองมันหอมขึ้นจมูกเลยอะจะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวหวานชามนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวกันไปแล้วต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่อ้อที่กว่าจะมีร้านที่คนแน่นขนาดนี้เนี่ยอดีตเรียกว่าสู้ชีวิตทำมาหลายอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวจนในที่สุดก็ต้องลาออกจากงานเพื่อมาลงทุนทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ขายไม่ดีจนกลายเป็นหนี้ถึงสามแสนแล้วอะไรทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับเนี่ย
ตอนแรกเลยก็คือขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ตอนแรกมีเงินทุนที่เก็บมาลงไปเท่าไหร่คะ
ประมาณ ห้าถึงหกหมื่นบาท ตอนนั้นสิบปีที่แล้วไม่แพงค่ะ ของยังไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้
อืมค่ะ
เป็นหลังคามุมจากเลยค่ะ
อืม
หนึ่งถึงสองเดือนแรกขายดีทุกวันเลยค่ะ จับเงินหมื่นทุกวันเลย
หนึ่งถึงสองเดือนแรก
ใช่ค่ะ
มันรู้สึกว่าแบบขายดีแน่นอนเรามาถูกทางแล้ว
ถูกทางแล้วค่ะแต่เราไม่ได้คิด
หลังจากนั้นอืม
เราไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราขายดีเนี่ยมาจากไหน
มาจากไหน
เพื่อนค่ะ
เพื่อนก็คือมาไม่ได้กินได้ทุกวันนะคะไม่ได้กินได้ทุกเดือนนะคะผ่านไปเข้าเดือนที่สามเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะเป็นกราฟเลยค่ะ
ของจริง
มันดิ่งลงเลยค่ะ
มันยอดมันไม่ไม่มีเลยเหรอ
ดิ่งลงมีค่ะ แต่มันดิ่งลง ค่อยๆดิ่งลงดิ่งลง
หายไปหายไปหายไป
เรื่อยๆค่ะ จากคนเต็มร้านต่อคิวก็
อืม ค่ะ
drop ลงเครียดค่ะ
ดรอปลง
เพราะตอนนั้นที่ทำตอนแรกเรายังไม่ได้จ้างใช่ไหมพอหนึ่งถึงสองเดือนที่มันขายเยอะ
ค่ะ
เราก็จ้าง คือเราจะจ่ายเขาทุกวัน
วันละสามร้อยไหมคะ
สามร้อยต่อคนนะคะ
อ่า
ก็ ไม่มี อันนี้ก็เลยต้อง ไปกู้เงินมา ก้อนแรกที่เอามาเลยก็คือ ห้าหมื่นบาท ค่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
หมดไปเรื่อยๆ ไหนจะค่าเทอมลูกไหนจะ
อื
ลูกน้องไหนจะร้านใช่
มลูกสองคน
ญาติพี่น้องเยอะก็ยืมยืมไปเรื่อยๆสะสมค่ะ
ยืมไปทั้งหมดเท่าไหร่จำได้
สามแสนค่ะ พี่จะไม่ร้องไห้ให้คนเห็น แต่เมื่อไหร่ที่ลูกหลับ แฟนหลับปุ๊บ
แอบร้องไห้
เข้าห้องปิดประตูร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้ทุกคืนอย่างเงี้ยหรอ
เต็มที่เลยค่ะ ทุกคืนตื่นมาตาบวมบอก แฟนบอกเป็นอะไรก็ภูมิแพ้ขึ้น อย่างนี้ตลอดอ่ะ บางสิ่งบางอย่างที่เราไปกู้ก็เขาก็ไม่รู้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะคนที่เราไปกู้ก็คือเป็นญาติพี่น้องเรา
ค่ะ
เราก็ไม่บอกเขา พอตอนหลังที่มันจุดพีคก็คือ มันเป็นช่วงที่ต้องจ่ายค่าเทอมสองคน รวมกันก็หลายหมื่นอยู่
ลูกสองคน
แล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่เขาต้องสอบแล้ว
อืม
ถ้าไม่จ่ายลูกก็จะไม่ไม่สามารถที่จะใช่
ไม่ได้เรียนต่อใช่ไหม
ก็เครียดมากค่ะ ต้องหาภายในสัปดาห์นั้นเราต้องบอกแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่ไหวค่ะก้อนนั้นก็
ว่ามันไม่ไหว
ต้องเขาเลยค่ะ ยืมผู้จัดการกลับมาก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลย
ขายก็ไม่ดีหนี้ก็เยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เครียดทะเลาะกันอีก
อ่ะ ใช่ค่ะโมโหถึงขั้นที่ว่าเขายืนอยู่แล้วเขาก็ว่าเราว่าว่าว่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ นั่งอยู่บนรถ ขับรถชนเลย
จริงเหรอ
จริง
อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเชิญสามีพี่อ้อมาคุยด้วยเลยดีกว่า
ค่ะ
ขับรถแบบพุ่งชนพี่เอสเลยเหรอ
เหมือนกับเขาไม่บอกเรา
อ่า
ไม่บอกปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับทางบ้าน
ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับไม่เห็นเราเป็นเหมือนเหมือนสามีหรือเหมือนคนคู่คิด
แรงเลยเหรอ
ว่าเขาแรงเลยบอกจะออกมาทำไม
เออ
เป็นเซลล์อยู่ดีๆก็มีเงินอยู่แล้วต้องมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวทำให้มันเงินหมดไป
มีอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องไปยืมเขานู่นนี่นั่นก็เลยด่าเขาไป
ในหัวไม่มีอะไรเลยมันยืนอยู่ข้างหน้าเราก็
ปังเลยแบบเสี้ยววินาทีเหรอ
ใส่เลยค่ะใส่เลย ใช่
เลือดออก
ออกดิขายังเป็นแผลอยู่เลยแต่โอ้นานแล้ว
ก็ จะสิบเข็มเลยสิบกว่าเข็มอ่ะเนี่ย
เย็บเป็นสิบเข็มเลยเหรอ คือเราโกรธไหมหลังจากที่แบบเขาขับรถชนตอนนั้นอะ
ก็โกรธไหมไม่โกรธครับ พยายาม ปรับความเข้าใจตั้งหลังจากที่เจ็บแล้ว
เขาเป็นคนใจเย็น
พอพี่อ้อชนอะน่าจะตัวเองน่าจะมีสติขึ้นถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยค่อยๆมาปรับความเข้าใจคุยกัน
ใช่ ก็ฟังเขามากขึ้นเขาเขาเป็นคนมีเหตุผลค่ะอะไรหลายๆอย่างเขาเป็นจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็คิดผิดว่า
เราก็ยอมเขาปะ ค่ะ
พี่มาทำตรงเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะนำครอบครัวได้แต่จริงๆแล้วเราคิดผิดแต่ถ้าตอนนั้นย้อนกลับไปแล้วเรามานั่งคุยกันนะ
ตั้งแต่แรก
ใช่เราอาจจะไม่เจอปัญหาอย่างนี้อาจจะไม่เป็นหนี้ก็ได้แต่เราเลือกที่จะ
อาจจะดีกว่า ค่ะ
เก่งไงแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เก่งเลยใช่
มั่นใจในความคิดตัวเอง
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะใช้เหตุผลในการปรับความเข้าใจคุยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหามันค่อยๆคลายไปยังไงคะ
ค่อยๆคลายค่ะเพราะว่าเราเริ่มกลับมานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีตรงนี้เราจะมีตลาดน้ำใกล้ๆเราเลยตอนนั้นตลาดน้ำเปิดใหม่ๆเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
ทำใบปลิวเลยค่ะแล้วก็ลูกสองคน
เนาะ
ไปเลยค่ะ
ลูกไปช่วย หลังจากที่แจกใบปลิวไปอ่ะผลตอบรับเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ
เราปรับสูตรด้วยแจกใบปลิวด้วย
ค่อยๆค่อยๆใช่ ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาค่ะจากที่ว่าติดลบ
อ๋อจากติดลบเลย
ใช่ติดลบเลยค่ะ
ตอนนั้นคือไม่มีเลย
ใช่ติดลบเลยก็ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆเป็นเหมือนขั้นบันไดเลยค่ะเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็ประมาณเกือบปีค่ะ
ค่อยๆขึ้นมายังไงบ้าง ค่ะ ใช้เวลา
ใช้เวลาเกือบปี
ในการแบบประคองมาเกือบปี
ใช่ค่ะลูกค้าเริ่มติดเริ่มต่อคิวแล้วค่ะ
เฮ้ยต่อคิวจริงเหรอ
จริงค่ะโอ้วันนั้นยิ้มทั้งวันเลยวันแรกนะยิ้มทั้งวันเลย
ค่ะเดินยิ้มอ่ะ
อารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดีใครพูดอะไรอารมณ์ดีหมดเลย
ใช้หนี้หมดภายใน
หนึ่งปีแรกค่ะ
ปีเดียวอ่ะ
ปีเดียวค่ะ
ที่แจกใบปลิวปรับสูตรเปลี่ยนชื่อร้านเข้าปีที่สามเริ่มมีเงินเก็บ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่คะตอน
หนึ่งล้านกว่าบาทค่ะ
หนึ่งล้านกว่าบาทแล้วตอนนั้นคิดอะไรหลังจากที่เริ่มมีเงิน
จะต้องจะต้องพัฒนา
สร้างเลยตรงนี้เป็นที่โล่งเลยเหรอคะตอนนั้นอะภูมิใจไหม
สร้างขึ้นมาเลย ใช่ค่ะ ภูมิใจค่ะ
อื
สุดยอดแล้วต่อคิวทุกวัน
ค่ะ
แน่นทุกวันหลังจากนั้น
ค่ะ
เรียกว่าเพราะความขยันและพัฒนาปรับสูตรก๋วยเตี๋ยวทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวกลายเป็นร้านลับย่านตลิ่งชันที่คนแน่นและจะต้องแวะมาชิมกันตลอดเวลาแต่ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับร้านนั่นก็คือเจ้าแม่นางกวักองค์นี้นี่แหละครับที่มักจะให้โชคขออะไรก็จะสมหวังจนน่าตกใจแล้วพี่อ้อพี่เอสขออะไรกับแม่นางกวักบ้างล่ะครับ
พอหลังๆมาเราเริ่มบ่นขอให้ได้ยอดขาย สองหมื่นใช่
ถ้าถึงแล้วจะ
ถ้าถึงแล้วจะถวายลิปสติกให้ท่าน
หลังจากนั้นน่ะ
สีแดง ขอเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็คือได้เลย
ทางสำหรับผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แก้บนยังไงคะตอนนั้น
ก็เอาท่านลงมาครับแล้วก็ทาลิปสติกให้ท่านแล้วก็ขอบคุณแล้วก็
ค่ะ
ขอใหม่อีก
เห็นว่าเคยมีแบบมีโชคมีลาภถูกรางวัลกับแม่มาแล้ว
อ๋อ ขอเลขขออะไรเขา
แล้วไปได้ยังไงอะหนูอยากรู้แล้วเนี่ย
เลขไม่เลยหยิบเฉยๆเลย
ซื้อเฉยๆหยิบลอตเตอรี่
เฉยๆ ใช่ครับแต่เป็นคนซื้อไม่เยอะใช่ครับก็ถูกสามงวดติดเลย
สามงวดเลยเหรอ หรอแล้วแก้บนยังไงคะ
ก็เหมือนเดิมครับ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
ต่างๆโอ
น้ำหอมมั่งทีนี้
ตอนนี้เต็มแล้วค่ะหิ้งนี่เต็มหมดแล้ว
้ตอนนี้ เครื่องสำอางแม่แน่นมากนะคะ
แทบจะไม่มีที่ไว้แล้ว
ปังมากอ่ะอ่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้นะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่
เล่าสู่กันฟังเพราะว่าบางคนอ่ะอย่างที่คนที่ทำร้านอ่ะเขาจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่แตกต่างกันออกไปแม่นางกวักบ้างบูชาอะไรต่างๆนานาบ้างนะคะให้พี่เอสกับพี่อ้อพูดถึงความรู้สึก ในวันที่แบบจับมือผ่านความลำบากกันมาที่ทะเลาะกันหนักมากจนมันมาถึงวันนี้
เขาก็อยู่ทุกช่วงเวลาค่ะทั้งทุกข์ที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุด อยู่กันทุกช่วงเวลาจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขาเข้ามาทำให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้น ขอบคุณที่เขานำครอบครัวให้ ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ค่ะ อาจจะอาจจะเป็นคนที่โวยวายไปบ้าง งี่เง่าไปบ้าง แต่ก็ เขาก็ให้อภัยมาตลอด
ก็ขอบใจ แค่นั้นแหละ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เอสพี่อ้อมมากๆเลยขอบคุณค่ะ